รู้สึกไม่สบายใจเลย
เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
เอ๊ะ
การที่ได้กลับบ้านด้วยกันแบบนี้เนี่ย
มันก็จริงแหละ
ไม่ได้ติดอะไรห้อยเอาไว้ที่กุญแจสินะคะ
เอ๊ะ
ไม่คิดจะติดพวกพวงกุญแจหรือว่าอะไรห้อยไว้เลยเหรอคะ
อา
ติดอะไรห้อยไว้หน่อยเถอะนะคะ
ค่ะ ครับ
ไปก่อนนะคะ
ครับ
ทีนี้นายก็จะใช้มันห้อยกุญแจหรือเปล่านะ ถ้านายไม่ห้อยมัน ฉันก็เริ่มแผนการต่อไปไม่ได้นะสิ ใช้มันห้อยกุญแจแล้วสินะคะ ว้าว
เหวอ
เออขอโทษนะคะ ฉันรู้สึกดีใจไปหน่อยก็เลย
ขอบคุณนะครับที่ให้เจ้านี่กับผมน่ะงะงั้นผมขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ไปดีมาดีนะคะ ก่อนไปโรงเรียน เขาจะแวะร้านสะดวกซื้อหน้าสถานีก่อนทุกครั้งเลยสินะ ที่นี่มันร้านฟาสต์ฟู้ดเหรอ เฮ้ย ไม่ healthy เอาเลยสินะ <laughs> ขากลับจากทำงานพิเศษ ก็แวะร้านเช่าหนัง เอาไว้ดูวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะ นี่มันสุดยอดไปเลย ทีนี้นายจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเมื่อไหร่ ฉันก็จะรู้ตลอดเลยสินะ ดีจริงๆเลยนะที่ติดตั้งเอาไว้นะ จี พี เอส นะ บังเอิญจังเลยนะคะ
เอ๊ะ จะ สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ได้มาเจอกันที่อื่นต่างจากที่เคยแบบนี้ก็ไม่เร็วดีเหมือนกันนะ มีที่นั่งว่างบ้างไหมนะ เอ๊ะ
เออคุณคนข้างห้องนี่นะ บังเอิญจังเลย เชิญนั่งข้างๆได้เลยนะคะ
เอ๊ะ จะดีเหรอครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ขอโทษนะคะ พอดีฉันมีธุระ
เอ๊ะ เอ๋ อย่างกับว่าเธอกำลังหลบหน้าเราอยู่เลย ไม่หรอกนะเราคงคิดไปเองละมั้ง ช่วงนี้ได้เจอกับมิกาตันที่อื่นนอกจากแถวห้องเช่าอยู่บ่อยๆ มีความสุขจัง ถ้าวันนี้ได้เจอกับเธออีกแล้วก็คงจะดีนะ
ถ้าวันนี้ได้เจอกับเธออีก ก็คงจะดีนะ ได้เจอกันแหงอยู่แล้วสิ
มิกาตันล่ะ
เฮ้ย
อรุณ เอ๊ะ เธอลืมของหรืออะไรหรือเปล่านะ มิกาตัน เธอเรียนอยู่ที่เดียวกับเรางั้นเหรอ
คุณคนข้างห้องสินะคะ
เอ๊ะ
สตอกเกอร์
เอ๊ะ